สวัสดีครับวันนี้ เช่ารถที่ K3 สตาร์ทเป็นยังไงผมอธิบายให้นะครับ
약 이백 미터 앞 시속 오십 킬로미터 과속 신호위 반 단속 구간입니다.
ขั้นที่หนึ่ง อันนี้เกียร์ P นะครับแล้วก็เบรกกดเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทบอร์ด กดเลยนะครับ โอเคคืออันนี้สตาร์ทแล้วนะครับแล้วก็ขั้นที่สอง เบรกกดเลยนะครับแล้วก็เกียร์ P นะครับ แล้วก็ accel กดเลยนะครับ โอเคขั้นที่สาม อันนี้ Air Control นะครับ Air เปิดเป็นยังไง อันนี้กดเลยนะครับ แล้วก็ที่ตอนนี้ที่เกาหลี หนาวนะครับแล้วก็ที่ร้อนฮีเตอร์เป็นยังไง อันนี้องศา เลี้ยวขวา สองเจ็ด สองหก แล้วก็ อันนี้กดเลยนะครับ โอเคอันนี้ลองตัวนะครับแล้วก็ขั้นที่สี่ อันนี้ navigation นะครับแล้วก็ที่กระจก เป็น อันนี้กดเลยนะครับ แล้วก็ที่ navigation นะครับแล้วก็ Bluetooth เป็นยังไงอันนี้ set up กดเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ Bluetooth กดเลยนะครับ แล้วก็เลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์อย่างนี้เลขโทรศัพท์ที่เลขที่นะครับแล้วก็เลขที่หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์อย่างเงี้ย แล้วก็ที่โทรศัพท์ที่มือถือ เลขเลขที่ เช้าที่กดนะครับ โอเคคุณก็บลูทูธ กดเลยนะครับ แล้วก็ขั้นที่ห้า ปั๊มน้ำมันนะครับ อันนี้ปั๊มน้ำมันเป็นยังไงครับ แล้วก็ที่เป็น ยกเลยนะครับ แล้วก็ที่ อย่างนี้ แล้วก็เปิด แล้วก็ที่นั่งมาแก๊สโซลีนใส่เลยนะครับโอเค อันนี้ตรงขึ้นนะครับ ข้างใน ยกเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ตรงนะเปิดเลยนะครับ โอเค